ครับก่อนลูก
สวัสดีครับ
วันนี้พ่อชี่จะมาฟัง กีตาร์พ่อปอนใช่ไหมครับ โอเค
ไม่ใช่ยิ้มหน่อยลูก ยิ้มหน่อยครับทำเป็นหน้าลิงอย่างนั้นแหละ
ลืมในใหญ่เจ้าเอ๋ย ก่อนเคยสัญญา จะรักกันไป มัน จะก่อนเกินทั้งนั้น โปรดได้ฟังฉันสบางเป็นไหน
ปันปาน
ฟัง เธอ
หนูอ้วนรูดนิ้วอย่างเดียวเว้ย อุ้ยจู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 
เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวหยุดก่อน